ยี่สิบสาม ภาพการ์ตูนสะท้อนสังคมไทย สังคมตรงกันข้ามที่หลายๆคนก็ต้องบอกว่า อืม มันก็จริงนะ คลิปนี้เราจะนำเสนอการ์ตูนสะท้อนสังคมไทยสมัยนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งดีและไม่ดี มีขาวมีดำปะปนกันไปค่ะ ผู้คนย่อมแตกต่าง เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องมีไปทุกยุคทุกสมัย และภาพเหล่านี้อาจจะทำให้คุณหันกลับมามองตัวคุณเองก็ได้ว่า เอิ่ม เราก็เป็นแบบนี้นี่นา ซึ่งต้องขอขอบคุณภาพจากเพจคุณภาพอย่างเพจ Contrast สังคมตรงกันข้ามด้วยนะคะ คำแนะนำสำหรับการรับชมนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่นิยมการบรรยายนะคะ อยากดื่มด่ำกับภาพด้วยจินตนาการของตัวท่านเอง สามารถปิดเสียงและอ่านเองได้เลยค่ะ โอเคค่ะ สำหรับคนที่ไปต่อกับเรานะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง สังคมสมัยนี้เขาต้องไม่บอกราคาจริงนะ บอกเดี๋ยวตายไม่รู้ตัว โอเค ผมซื้อตัวนี้ เหนือจอมยุทธยังมีมนุษย์เมีย และเมื่อเจอมนุษย์เมีย ซื้อมาเท่าไหร่ฮะ ห้าพันเองจ้าที่รัก สอง ก่อนหน้านั้นก็ว่าร้อน อยากจะให้หนาว แต่พอหนาวขึ้นมาจริงๆ ก็ด้านนั่งบ่น ก่อนหน้านี้ โอ๊ย ประเทศไทยเนี่ย ไม่มีหน้าหนาวหรือยังไงนะ ร้อนชิบเลย ตอนนี้ โอ๊ย จะหนาวไปไหนเนี่ย มือไม้แข็งหมดแล้วเว้ย สาม สังคมสมัยนี้เวลาทำอะไรไม่คิด ไม่ว่าจะพูดหรือพิมพ์ สุดท้ายก็มาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ และเรื่องก็เงียบ ทำไมต้องแบบนั้น รู้ไหมที่ทำไปน่ะมันผิด ชั่วมาก ต่ำ เลวทราม และเมื่อออกมาบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ เอ้า ไปพวกเราแยกย้าย หมดเรื่องหมดราวละ สี่ สังคมสมัยนี้มีอะไรก็ชอบโพสต์ระบายในโซเชียล เกลียดผู้ชายแบบนี้มากๆเลย ไม่น่าเลือกคนผิดจริงๆเลยเรา หาคนใหม่ที่พร้อมจะดูแลเราดีกว่าเนอะ ส่วนผู้ชายที่มาอ่านเจอจะอย่างไรล่ะคะ โอ้ย สงสัยเราทำผิดอะไรแน่ๆเลย และเมื่อเจอกัน โพสต์อะไรแบบนั้นน่ะที่รัก ไม่มีอะไรก็เอามาจากเพลง เห็นว่ามันเพราะดี เพลงเตี่ยแกดิ เอาไปเซิร์ชหาในอากูไม่เห็นเจอ ห้า เวลาผู้ชายโพสต์รีวิวสถานที่ท่องเที่ยวหรืออื่นๆ โดยมีตัวเองอยู่กับผู้หญิงโพสต์ สังคมเท่าเทียมกันจริงๆ ไปดูกันเลยค่ะ เหตุการณ์สมมุติ รีวิวเกาะหลีเป๊ะใครไม่ไปถือว่าพลาดมาก เป็นกระทู้แรกนะครับ ขาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย นี่คือส่วนของหาดครับ นี่คือจุดนั่งพัก แล้วก็จะมีพวกที่มาคอมเมนต์นะคะ นี่กระทู้รีวิวเกาะหรือรีวิวหน้าตัวเองครับ ส่วนถ้าเป็นผู้หญิงล่ะคะจะเป็นอย่างไรไปดูเลยค่ะ รีวิวเกาะหมากค่ะ เป็นกระทู้แรกนะคะ นี่คือส่วนของหาดค่ะ จุดชมวิวสวยๆ สวยมากเลยครับ ไม่ใช่เกาะนะครับ เจ้าของกระทู้สวย หก ผู้หญิงสมัยนี้เข้าใจยากจริงๆ ไลน์แต่ผู้หญิงคนอื่นเนาะ แฟนตัวเองไม่เห็นเคยจะไลน์ ใช่สิ แล้วก็มาโพสต์ว่า คิดถึงแฟนเก่า ผู้ชายแบบเนี้ย เอาส้นเท้าเขี่ยก็เจอ วันนี้มีคนมาขอเบอร์ด้วย น่าจะมาขอให้เร็วกว่านี้ อืม เข้าใจยากจริงๆค่ะ เจ็ด สังคมปัจจุบันนักข่าวเป็นเช่นนี้ไปซะแล้ว สมัยเรียน ภาควิชาสื่อสารมวลชน เป็นสื่อต้องมีจรรยาบรรณ ตอนทำงาน ไอ้พวกไร้จรรยาบรรณถ่ายแบบนั้นได้ไงวะ ตอนส่งงาน ไม่ได้เรื่องดูงานสำนักงานอื่นสิ ถ้ายังไม่ทำผลงานก็เตรียมหางานใหม่ได้เลย แปด ความแตกต่างของสังคมฝรั่งและประเทศไทย เมื่อมีงานศพฝรั่ง สำหรับประเทศไทยเราก็ เก้า สังคมสมัยนี้ถ้าคนมันจะเลิกทำอะไรก็ผิด คนนี้ใคร ก็พี่น้องกันน่ะ แน่ใจเหรอ ก็บอกว่าพี่น้องไง แล้วเลิกกันเถอะ ไม่ไว้ใจกันแบบเนี้ย อยู่กันไม่รอดหรอก เธอคือคนที่เข้าใจเรามากที่สุด ขอบคุณนะคะ ที่อยู่เคียงข้างกันจนวันนี้ เงิบ งานนี้มีเงิบค่ะ สิบ ความแตกต่าง เก่งมากเจ้าออโต้บอท ดูดฝุ่นทุกซอกทุกมุมเลย สบายมือเลยไม่ต้องออกแรงดูดฝุ่นถูพื้น พื้นสะอาดมากเลย คงเหนื่อยมาก งั้นตัวเองซักผ้ารีดผ้าให้เขาละกัน สิบเอ็ด คนที่มีคนใหม่ก่อนผิดเสมอ เหตุการณ์สมมุติ แฟนเก่า คนที่เป็นแฟนใหม่ฝากดูแลเขาด้วยนะ มันเป็นคนนอนดึก สั่งให้นอนไวๆหน่อย เวลามันหิวก็ชวนมันไปกินไก่ เพราะมันชอบมาก บลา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  โอ้ย กดไลค์สุดยอดเอาใจไปเลย ซึ้งอ่ะ ส่วนแฟนใหม่ก็ อืม จะบอกฉันทำไมวะ สิบสอง ความจริงจากพันทิป เมื่อเซิร์ชหากระทู้เงินเดือน เมื่อเซิร์ชหากระทู้ท่องเที่ยว สิบสาม ต่างประเทศเขาชมกันแต่สังคมไทยเรายังทะเลาะกัน เรานับถือในฝีเท้านาย เราอยากมีเท้าซ้ายที่ดีแบบนาย เมสซี่เก่งกว่า โกงเก่งกว่า สิบสี่ ยังไม่เห็นอะไรอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ วันๆเล่นแต่โทรศัพท์ครับบอส เห็นหลายรอบละ คนสมัยนี้ใจแคบจังกดโทรศัพท์ก็หาว่าทำอะไรไร้สาระ นี่กำลังเข้าแอป Messenger ออนไลน์ให้ส่งของให้ลูกค้า งานบริษัทแท้ๆ สิบห้า จากเรื่องจริงเก่งเกียร์อา จะเอายังไง เสร็จแน่ๆ สุดเกียร์อารัวๆ บอกแล้วเล่นกับใครไม่เล่น มาเล่นกับฉัน ตูม ก็อย่างที่เห็นนะครับ เขามาชนผม มาทุบกระจก ขอความเป็นธรรมด้วยครับ แล้วไงต่อคะ สิบหก มันอยู่ที่สเปนหน้าปะ เธอขาวไง เลยดูสวย แค่ขาวก็ชนะแล้ว สิบเจ็ด ความเป็นจริงจากเพจเสกโลโซ ชีวิตคนเราเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเราก็จะรู้สึกว่าเราทำไปทำไม ทำไปเพื่ออะไร วันนี้ผมรู้แล้วว่าทำไปเพราะอะไร คุณก็เช่นกัน ชีวิตคนเรา คนไลค์น้อยจังแว้ สงสัยยาวไป คำนี้เลย จัดไป โอ้ คอยยังชั่ว สิบแปด ต่างคนต่างมุมมอง ในฐานะที่คุณเป็นเจ้าของร่างกาย คุณคิดอย่างไร ตัวอย่างความเห็นทั้งสองฝั่ง งดหรือลดการเสพสิ่งเหล่านี้เพื่อสุขภาพตัวเอง และเพื่อเอื้อให้การรักษาได้ใช้กับคนที่หลีกเลี่ยงโรคภัยไม่ได้จริงๆดีกว่า ส่วนคนไข้ก็ สิทธิ์ของเรา ร่างกายของเรา ความพอใจของเรา และมันคือหน้าที่ของหมอที่ต้องรักษาไม่ควรมาบ่น สิบเก้า เมื่อเขาไม่ให้ก็ทำให้ท้องซะสิ เอิ่ม ผมจะมาสู่ขอน้องโบ ไม่ได้ ยังไงก็ยกให้ไม่ได้ แต่ผมรักน้องโบนะครับ แค่สินสอดยังไม่มีเลย และจะดูแลลูกสาวพ่อได้ไง แต่พ่อคะ หนูท้อง และแล้ว ใช่โย ยี่สิบ อยู่ที่หน้าหรือเปล่า แพ้ผู้ชายแต่งตัวแบบนี้ดูแบบไม่เรียบเรียบ ไม่มีอะไรแต่ปริ่มอะ อืม ครับ ยี่สิบเอ็ด สังคมแห่งความเป็นจริง สิ่งที่คิดว่าจะทำในปีใหม่ แต่ความเป็นจริง เอะอะก็ลาป่วย บอสครับ พอดีป่วยหนักขอลาอีกวันนะครับ โอเค โอเค อู้ไปอีกวันครับ อืม เยี่ยม นี่แหละนะสังคม เป็นเหตุการณ์สมมุติ ตบตีเจ้าชู้ โอ้ยอิจฉานะ แกไปหาดีๆแบบนี้มาจากไหนเนี่ย ส่วนอีกฝั่ง เป็นห่วงคอยดูแล หาผัวทั้งทีไม่หาดีๆหน่อยวะ สังคมปัจจุบันเจออะไรไม่ถูกใจตัวเองก็ใส่ไว้ก่อน ชุดปัญญาอ่อนว่ะ ถ้าได้รางวัลนะ ฉันจะกินขี้โชว์เลย คนออกแบบก็ไม่เข้าใจวัฒนธรรมอเมริกันซะเลย ไม่เหมาะสมที่เอารถตุ๊กๆมาใส่ ถ้าได้รางวัลนะจะให้ตัดจูทิ้งเลย แล้ววันนี้ ชุดที่ชนะในปีนี้คือ Thailand และแล้วก็หายเข้าไปในกลีบเมฆกันหมดเลยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็น ยี่สิบสาม ภาพการ์ตูนสะท้อนสังคมไทยสังคมตรงกันข้ามค่ะ ก็อย่าซีเรียสนะคะ ก็ให้ดูกันเพื่อขำๆนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราผลิตงานต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ